เธอเอ้ย
เพิ่งจะหลุดเรียกเธอกลางไลฟ์ไปหมาดๆล่าสุดเขาไปซัพพอร์ตคุ้มกันถึงที่แล้วนะ บอสเอวหวานไปดูอ้ายถึงหน้างานทำเอา เอฟ ซี ใจฟูสุดๆ พอดีใจที่เห็นบอสไปให้กำลังใจทีพี่อ้ายติดเวทีแบบนี้กำลังใจของอ้ายอยู่ตรงนี้แล้วจ้า ถ้าเห็นบอสว่างวันไหนอีก ช่วยไปทุกเวทีของลำไยได้ไหม นี่แหละกำลังใจของพี่อ้าย ก็อยากจะเห็นไปให้กำลังใจอ้ายทุกงานเลย ขอยื่นตำแหน่งนักซัพพอร์ตยืนหนึ่งดูแล้วเขินไปยิ้มไปไม่เกินจริง เขาคงเป็นกำลังใจของกันและกันจริงๆ แต่ใดๆก็คือเหล่าแดนเซอร์ด้านล่างเวทีที่จะดูสนุกเกินเบอร์กว่านักร้องซะอีก เต้นแบบไม่มีพักดูมวนจอยิ่งกว่าใครเพื่อน เรียกได้ว่าตั้งแต่เริ่มค่อยปล่อยโมเมนต์ออกมาทีละนิด พอเมื่อไม่นานมานี้ลำไยไหทองคำได้มีการขึ้นไลฟ์สดคู่กับบอสเอวหวาน เล่นทำเอาชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ไม่น้อย โดยในช่วงหนึ่งของไลฟ์มีช็อตที่ลำไยไหทองคำเกิดอาการเขินบิดไม่เบา หลังจากที่บอสเอวหวานหลุดเรียกเธอว่ากลางไลฟ์จนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าแอบ return กันหรือเปล่า แถมยังมีแฟนๆเอาไปตัดต่อกับคลิปของบอสที่ถูกขอสามคำกับการใช้เรียกหวานใจ และก็ได้คำตอบมาว่าเธอเบฟจีก็ไปสอดคล้องกับคำหลุดปากในไลฟ์สดที่บอสเอวหวานนั้นเรียกลำไยในไลฟ์นั่นเอง